อ้าวเรามาดูต้นสมความปรารถนาอาจารย์ปลูกไว้กี่เดือนแล้วครับ พอดีเราอยู่กับอาจารย์ดี
ประมาณ ตอนนี้ปีหนึ่ง
วัดกลางสังขะหลวงพ่อดีสุมโน
ก็เกือบปีพอดี
เกจิอาจารย์ ประจำ จังหวัดตอนนี้ยกฐานะเป็นประจำประเทศแล้วเพราะว่า เวลามีพิธีบวงสรวงพิธีอะไรต่อ
เมื่อที่แล้วเขาจะมองตรงนี้
นี่มัน อ๋อ อย่าขูดมากนะเดี๋ยวต้นไม้จะช้ำ
อย่าคุย มาก
เอาแป้งมาแปะแล้วก็ถูถูถูหาเลขได้ใช่ไหม
ได้เต็มเต็มเลย
เลขอะไร
225
225งวดที่ผ่านมาหรืองวดก่อน
งวดที่ผ่านมา
ใครได้เยอะ
สารวัต
สารวัตรถูกเยอะดิ
รกำนัน
สารวัตรกำนัน
แค่แทง255 225
แทงเท่าไหร่
แล้วก็ ถูกตด
โอ้ถูกต้องก็ยังดี
แล้วก็สองตัวก็ ถูก80 บาท
แล้วแต่ เขาเรียกดวง
แล้วจะดวงใครดวง
ใครดวงมันนะแล้วก็ถือว่าโชคแต่อย่ามาลุมขูดมากขัดพอบางๆเดี๋ยวต้นไม้ช้ำเนี่ยแล้วต้นนี้มันเขามีต้นเขา
เนี่ย มองเห็นนั่งละ
มีช่องเนี่ย รากเขา ทำให้เกิดช่องเลยมันเกาะกับกิ่งไผ่เนี่ยเป็นช่องประตูเงินประตูทอง
แล้วก็อาจารย์ถ่ายตรงนี้ถ่าย เผื่อใครจะตาดี
เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงด้วยอันนี้เป็นวิดีโอเนาะดูก่อนขออนุญาตครับ อาจารย์เชษรายงานครับจากวัดกลางสังขะ บ้านสังขะ ตำบลสังขะ
อำเภอจังหวัด
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ขอไข่สระอะอยู่สุรินทร์ นี่อาจารย์ดี